ทำอย่างไรกับความเป็นจริง สิ่งที่โชคชะตาเล่นตลกที่สุดในชีวิตเราก็คือเราต้องยอมรับความเป็นจริงไปพร้อมๆกับรักษาความฝันเอาไว้ไม่ให้แตกสลาย การทำเช่นนั้นจะง่ายหรือยากขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นใครและฝันของเราคืออะไร ซึ่งย่อมแตกต่างกันไปแต่ละคน แซม ลีเวนสัน นักเขียนเรื่องขำขันเล่าประสบการณ์ของพ่อแม่เขาซึ่งมีความฝันที่จะอพยพมาประเทศอเมริกาว่าพวกท่านเป็นผู้อพยพซึ่งตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของตำนานแห่งประเทศนี้ ที่ว่าถนนที่นี่ปูด้วยทองคำ เมื่อมาถึงพ่อผมพบ3สิ่งคือ 1. ถนนที่นี่ไม่ได้ปูทองคำ 2. ถนนที่นี่ไม่ได้ปูด้วยอะไรเลย และ 3. ท่านต้องเป็นคนปูถนนที่นี่ด้วย สำหรับพ่อแม่ของลีเวนสันแล้ว เมื่อมาถึงอเมริกาความจริงกลบฝังความฝันเสียมิดโชคยังดีที่เมื่อเผชิญความเป็นจริงแล้วไม่ตีตั๋วกลับประเทศบ้านเสียก่อน ทั้งสองท่านเดินหน้าต่อไปทำงานและสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาเอง ผมหวังว่าคุณจะทำเช่นเดียวกับท่านทั้งสอง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ มาร์ค ทเวน นักประพันธ์ผู้ทรงปัญญาแสดงความเห็นไว้ว่ายอมรับความจริงไว้ก่อน จากนั้นก็บิดเบือนมันอย่างไรก็แล้วแต่เราโชคไม่ดีที่ความฝันสอนวิธีทำเช่นนั้นให้เราหลายๆคนไปแล้ว ความปรารถนาของเราอาจมีอำนาจรุนแรงจนบิดเบือนภาพของความจริงไปหมด อย่างที่เกิดขึ้นกับพวกที่มาออกรายการอเมริกันไอดอลแทนที่จะเปลี่ยนตัวเองหรือความฝันให้เข้ากับความเป็นจริง เรากลับหวังว่าความเป็นจริงจะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับความฝันแทน ยิ่งเพ้อฝันมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องพึ่งพาสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพื่อทำให้ฝันเป็นจริงมากขึ้นเท่านั้น จุดสำคัญคือเราต้องสร้างความสมดุลระหว่างความชัดเจนของความฝันกับความเป็นจริงในตัวเรา เราต้องไปให้ได้เกินกว่าจุดที่คิดว่าตนเองจะไปถึง แต่ต้องไปด้วยพลังของเรา และปัจจัยที่เราควบคุมได้เท่านั้น ยิ่งเราไปสนใจในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะพัฒนาสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้น้อยลงเท่านั้น และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับเรากำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเพ้อฝัน ยิ่งเพ้อฝันมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องพึ่งพาสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพื่อทำให้ฝันเป็นจริงมากขึ้นเท่านั้น สำรวจตัวเอง ในการบรรลุความฝัน เราไม่เพียงแต่ทุ่มเทอย่างหนักเท่านั้น แต่ต้องให้แน่ใจด้วยว่าเรากำลังทำในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของตนเอง นั่นก็หมายความว่าเราต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้หรือไม่ได้ ในสมัยที่แคทเธอรีน บี อาร์เลส ศาสตราจารย์ด้านการโฆษณาและสื่อสารมวลชน เป็นรองผู้อำนวยการของฝ่ายประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยคอม Community เธอตั้งข้อสังเกตไว้ว่า เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในวัยที่ขึ้นต้นด้วยเลข 2 ไปกับการค้นพบว่าเราสามารถเป็นโน่นเป็นนี่ได้นับร้อยอย่าง แต่เมื่อเข้าสู่วัยที่ขึ้นต้นด้วยเลข 3 เราจะเริ่มค้นพบในสิ่งที่เราไม่สามารถเป็นได้ ความท้าทายเมื่อวัยเราเลยเลข 4 ขึ้นไปก็คือนำประสบการณ์ของทั้งสองช่วงก่อนหน้านี้มารวมกันเพื่อค้นหาความสามารถและตระหนักถึงข้อจำกัดของตัวเอง แล้วเป็นในสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเป็นได้ ผมหวังว่าเนื้อหาในบทนี้จะช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับความเป็นจริง เกี่ยวกับความสามารถและข้อจำกัดของคุณได้ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าต้องพยายามสักแค่ไหนเมื่อสร้างความฝัน แล้วนำมันมาทดสอบ ยิ่งเราไปสนใจในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะพัฒนาสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้น้อยลงเท่านั้น ความฝันนั้นสร้างขึ้นมาจากจุดแข็งของเราแล้วจริงหรือ ขั้นแรก ของการเผชิญหน้ากับความเป็นจริง เราต้องมองตนเองตามความเป็นจริงก่อน มองอย่างที่เราเป็น นาธาเนียล แบรนเดน จิตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเรื่องความนับถือตนเอง อธิบายว่าการพัฒนาทางจิตและการสร้างแรงจูงใจนั้น ไม่มีปัจจัยใดมีผลมากไปกว่าสิ่งที่เราตัดสินตนเอง ตามธรรมชาติแล้วค่านิยมความเชื่อกระบวนการคิด ความรู้สึก ความต้องการ และเป้าหมายของเรานั้นมีผลอย่างมากต่อการประเมินตนเองของเรา หากมีคนบอกว่าเราสามารถทำทุกอย่างที่ตั้งใจจะทำ แล้วเราเชื่อคำพูดนั้น เราจะมองไม่เห็นความจริงเกี่ยวกับตัวเอง หากมีคนบอกว่าเราไม่สามารถทำอะไรให้สำเร็จได้เลย เราเชื่อคำพูดนั้นเราก็จะไม่เห็นความจริงเกี่ยวกับตัวเองเช่นกัน เราจำเป็นต้องรู้ว่าตนเองไม่มีพรสวรรค์หรือทักษะในด้านไหน แล้วมองหาด้านที่เป็นจุดแข็งอันแท้จริงของตนเอง เราต้องรวบรวมจุดแข็งเหล่านั้นเข้าด้วยกัน แล้วไล่ตามความฝันที่สร้างขึ้นมาด้วยจุดแข็งของตนเอง คุณรู้จุดแข็งของตัวเองหรือยัง คุณเห็นตัวเองในข้อดีเหล่านั้น มา บรรลุความฝันหรือไม่ การทัวร์คอนเสิร์ตทั่วอเมริกาหนึ่งในหลายครั้งของอิกนาเซ พาเดริกสกีนักเปียโนชาวโปแลนด์ เขาได้พบกับหญิงสาวผู้มีความทะเยอทะยานซึ่งบอก กับเขาว่าเธอมีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ทางดนตรี หลังจากพูดคุยกันพอสมควร เธอก็ชักชวนให้เขาฟังเธอเล่นดนตรี พาเดริวสกี นั่งฟังฝีมือที่กระท่อนกระแท่นไม่วิเศษวิโสอะไร โดยพยายามซ่อนความ เบื่อหน่ายเอาไว้ เมื่อเล่นจบ หญิงสาวถามว่าเป็นไงบ้างคะ เขาถอนใจก่อนจะบอกเธอ เลิกเล่นไปแต่งงานเหอะ คำวิจารณ์ของเขาอาจดูเหมือนดูหมิ่นทางเพศ แต่เห็นเจตนาได้ชัดว่า ไม่ว่าผู้หญิงคนนี้จะฝึกฝนอีกสักแค่ไหน เธอก็ไม่มีวันเป็นนักเปียโนระดับ เปียโนระดับออกไปแสดงได้ ซึ่งผู้มีทักษะอย่างพาเดริล สกีรู้ได้ทันที เมื่อพรสวรรค์นั้นไม่ตรงกับความฝันและเราไม่รู้ตัว เราจะต้องสู้ไปตลอดกาลโดยไม่มีวันชนะ ขั้นตอนแรกที่จะทำให้ความฝันและพรสวรรค์ ไปด้วยกันได้คือ การสร้างความฝันขึ้นมาตามจุดแข็งของตนเอง กระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ตัวผมเองยอมรับว่าต้องใช้เวลาถึง 6 ปี นับแต่เริ่มทำงาน เพื่อปรับทิศทางและสร้างความฝันขึ้นมาจากจุดแข็งของตนเอง ด้วยการลองผิดลองถูกและคำแนะนำจากผู้ทรงภูมิ ผมจะหาทิศทางจนเข้าสู่เส้นทาง ค้นหาความฝันที่ถูกต้อง ความสำเร็จในเวลาต่อมาของผมนั้นเกี่ยวข้องกับการปรับตัวในช่วงนั้นโดยตรง ผมไม่เคยรู้จักใครที่ประสบความสำเร็จโดยมุ่งหน้าทำสิ่งที่ไม่ชอบ หรือทำได้ไม่ดีมาก่อน ผู้ที่ประสบความสำเร็จต้องรักในสิ่งที่ทำและต้องทำให้ดีด้วย เรากำลังทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่หรือเปล่า เราสร้างฝันจากจุดแข็งของตนเองหรือไม่ การสร้างความฝันขึ้น จากจุดแข็งของตนเองเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งด้วยเหตุผลต่อไปนี้ 1. สร้างความฝันจากจุดแข็งทำให้กฎแห่งการใช้ความพยายามน้อยที่สุดทำงาน เมื่อเราสร้างฝันจากจุดแข็งของตัวเอง การมุ่งหน้าไปตามจุดแข็งนั้นจะทำให้เราสบายขึ้นมาก เมื่อไม่นานมานี้ผมอ่านหนังสือเรื่อง You Got to Read This Book เจอบทที่เป็นเรื่องของฟาราเกรนักเขียนและเจ้าของกิจการหนุ่ม เขาเล่าว่ากฎแห่งการใช้ความพยายามน้อยที่สุดจากหนังสือ The Seven Spiritual Law of Success ของดิปรักโชปราที่เขาอ่านนั้นส่งผลต่องานเขียนของเขามาก กฎแห่งการใช้ความพยายามน้อยที่สุดนั้นเกี่ยวกับการหาเป้าหมายที่แท้จริง และเรื่องที่เรามีความสามารถอย่างแท้จริง ตอนแรกที่อ่านผมไม่เห็นด้วยกับกฎนี้เลย ถึงขั้นพูดว่าไอ้คนเขียนนี้มันบ้า ฉันเคยเห็นแม่ทำงานหนักแทบตายพูดออกมาได้ว่าไม่ต้องทำงานหนัก แต่เมื่อผมทำตามกฎนี้ความสำเร็จที่แท้จริงของผมก็เริ่มต้นขึ้น หนังสือเล่มดังกล่าวบอกไว้ว่ากฎแห่งการใช้ความพยายามน้อยที่สุดนั้นจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเราปล่อยตัวไปตามธรรมชาติของตัวเอง สิ่งที่เราทำโดยไม่ต้องฝืน เมื่อเราทำตามสิ่งนั้นไป การไปสู่เป้าหมายในชีวิตก็ง่ายขึ้น ผมพิจารณาเรื่องนี้แล้วเกิดคำถามขึ้นในใจ 2-3 ข้อเพื่อทำให้ผมพบธรรมชาติของตนเอง คืออะไรที่ง่ายสำหรับเราแต่ยากสำหรับคนอื่น งานอะไรที่เราอยากทำไปนานๆวงเล็บแม้จะไม่ได้เงินก็ตาม จากคำตอบ2ข้อแรกเราอาจจะทำอะไรดี ขออภัยนะคะ เราควรจะทำอะไรดีเพื่อช่วยเหลือผู้คนรอบตัว เห็นได้ชัดว่าการสร้างความฝันจากจุดแข็งนั้นส่งผลดีต่อเกรม เขากลายเป็นเศรษฐีพันล้านตั้งแต่อายุ 22 เปิดบริษัท Reality Post ซึ่งบริหารสินทรัพย์มูลค่าถึง 30 ล้านเหรียญ เพิร์ลไบเล นักธุรกิจบันเทิงกล่าวไว้ว่าพรสวรรค์นั้นมีสองแบบ แบบที่สร้างเองกับแบบที่พระเจ้าประทานมา แบบที่สร้างเองนั้นเราต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ส่วนแบบที่พระเจ้าประทานมานั้นเราแค่สัมผัสกับมันให้ได้ก็พอ แล้วคุณจะเลือกอะไร พยายามอย่างหนักเพื่อสร้างทักษะที่เรามีติดตัวมาเพียงเล็กน้อยหรือก้าวไปตามพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานมาให้ แล้วดูว่ามันจะพาเราไปถึงไหน และนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอดชีวิตเช่นกัน อย่างแรกสุดผมรู้ว่าผมมีความสามารถพูดต่อที่สาธารณะ ใครๆถามเสมอว่าผมตื่นเต้นไหมเมื่อพูดต่อหน้าผู้ฟังกลุ่มใหญ่ เพราะการพูดต่อที่สาธารณะนั้นเป็นรายการแรกๆที่คนส่วนใหญ่กลัว เมื่อผมตอบว่าไม่ตื่นเต้น คนถามก็แปลกใจเมื่อผมพูดนั้น ผมก็รู้สึกผ่อนคลาย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมสนุก ผมชอบพบปะผู้คน มันจะเกิดความคิดใหม่ๆขึ้นเสมอเวลาพูด ผมชอบสอนและเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้อื่น การสื่อสารนั้นเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ผม คุณเชื่อเถอะว่าผมเองก็เหงื่อตกเหมือนกัน เมื่อต้องทำสิ่งที่ไม่ถนัด หากคุณอยากให้ผมต่อเครื่องเล่น DVD เข้ากับโทรทัศน์ หรือเปลี่ยนหมึกเครื่องถ่ายเอกสาร ผมก็ใบ้กินได้เหมือนกัน ในเมื่อเราทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดด้วยความสุข งานของเราจะง่ายมาก แต่หากเราทุ่มเทความพยายามไปในเรื่องที่เราไม่ถนัด ที่ทำจะซับซ้อนยากเย็นขึ้นดังนั้น การจะบรรลุฝันจึงต้องสร้างฝันจากจุดแข็งของเรา 2. การสร้างฝันจากจุดแข็งทำให้ผลงานออกมาดี ความฝันนั้นไม่กลายเป็นจริง เพียงเพราะเราทำได้ดีเพียงครั้งเดียว ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เพียงเหตุการณ์หนึ่งของชีวิต มันเป็นทั้งชีวิตความฝันนั้นจะบรรลุได้ก็ต่อเมื่อเราทำได้ดีครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งเราจะทำได้เช่นนั้นก็ต่อเมื่อเราทำในเรื่องที่ถนัดเท่านั้น เช่นผมชอบเล่นกอล์ฟ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผมถนัด ผมตีลูกดีๆได้ แต่ครั้งที่ผมจำได้ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี 1987 คงโง่มาก หากผมคิดเล่นกอล์ฟเป็นอาชีพ ผมคงเป็นเหมือนนักเบสบอลระดับมัธยมปลาย ซึ่งตีโฮมรันเก่งจนได้รับเชิญไปฝึกกับทีมอาชีพ สัปดาห์แรกผ่านไปเขาส่งอีเมลกลับมาหาแม่ แม่ครับ ผมเป็น batter ที่เก่งที่สุด pitcher พวกนี้ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก สัปดาห์ต่อมาเขาเขียนมาอวดอีก ตอนนี้ตี 5แล้ว สงสัยผมจะได้เริ่มเป็นตัวเล่น infield เลย แต่ในสัปดาห์ที่ 3 ข้อความในเมลบอกว่า pitcher เริ่มขว้างบอลโค้งแล้ว ผมจะกลับบ้านพรุ่งนี้ เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หากผลงานไม่คงเส้นคงวา และเราไม่สามารถสร้างผลงานให้คงเส้นคงวาได้ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของตนเอง เราต้องใช้พรสวรรค์ทั้งหมดที่มีเพื่อบรรลุฝันครั้งใหญ่ การมุ่งไปตามพรสวรรค์นั้นจะทำให้เรามีโอกาสทำได้ดีอย่างคงเส้นคงวามากกว่า 3. การสร้างฝันจากจุดแข็งทำให้เราได้รับผลตอบแทนสูง กรีเออร์ กาสัน ผู้ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในปี 1943 กล่าวไว้ว่าการเริ่มต้นทำอะไรเพื่อเงินเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จงทำในสิ่งที่เรามีความสามารถ และที่มีความสามารถมากพอเงินก็จะตามมาเอง คนที่ประสบความสำเร็จจะใช้เวลา พลังงานและทรัพยากรทั้งหมดไปกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดี เพราะมันจะก่อให้เกิดผลตอบแทนสูงสุด เมื่อคนเหล่านั้นผละออกจากสิ่งที่ตนเองถนัด เช่น ครั้งที่ไมเคิลจอร์แดนเลิกเล่นบาสเกตบอลแล้วไปเล่นเบสบอลแทน ผลที่ออกมาก็ไม่ค่อยจะน่าพิสมัยเท่าไหร่ บาสเกตบอลนั้นคือพรสวรรค์ของจอร์แดน เป็นสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดแก่เขาเสมอ คนส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เด่นที่สุดในสนามทุกครั้งที่ลงเล่น แต่ในฐานะนักเบสบอลวงเล็บที่เขาไปเป็นอยู่1ปี เขาไม่เคยทำได้เกินกว่าบอล AA เลย ตีได้แค่ .202 และทำพลาดถึง 11 ครั้งในขณะเป็นทีมรับ ซึ่งคงเป็นความทรงจำที่เขาไม่อยากให้คนอื่นจำสักเท่าไหร่ คนเราสามารถเพิ่มพูนพรสวรรค์ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น จากการสังเกตของผมหากคะแนนเต็มมี 10 เรามีความสามารถที่จะเก่งขึ้นในเรื่องที่เรามีพรสวรรค์ได้อีกราว 2 คะแนน หรือพูดอีกอย่างคือ หากผมมีความสามารถปานกลางในเรื่องนั้นอยู่แล้ว คิดเป็นคะแนนได้ประมาณ 5 คะแนน ความพยายามอย่างหนักจะทำให้ผมเก่งขึ้น จนได้ราว 6-7 คะแนน บางครั้งอาจมีคนเพิ่มความสามารถของตนได้ถึง 3 คะแนน จนกลายเป็น 8 แต่อย่างไรก็ดีเราไม่มีทางบรรลุความฝันได้ หากเรามีความสามารถในด้านนั้นเพียงแค่ 4 หรือ 5 คะแนน หากเราต้องการประสบความสำเร็จตามฝันเราต้องเริ่มจากเรื่องที่เรามี 7-8 คะแนน ซึ่งหากเราพยายามมากๆ เราย่อมกลายเป็นคนที่มีความสามารถในด้านนั้นสูงมาก สิ่งที่ผมรู้ก็คือ เราทุกคนต่างมีจุดแข็งที่วิเศษ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเป็นไปได้ในอนาคต เราต้องหามันให้เจอ ผมเคยเห็นป้ายในร้านขายอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านแห่งหนึ่ง เขียนไว้ว่าเรามีขายทุกอย่าง ถ้าคุณหาเจอ ป้ายนั้นก็เช่นเดียวกับชีวิตของเรา เรามีความสามารถนั้น แต่เราต้องหามันให้เจอ